อ้าวลินมือเป็นไรอ่ะ
ข้อมือโซนนะเจ้
แล้ว
ก็ ลินขับรถไม่ได้อ่ะเจ็บ คุณสรุตเขาก็เลยมาส่ง
อ๋อ เหรอ
เจ้ ข้อมือมันซ้อนมันลำบากแล้วเวลาขับรถแล้วมันเข้าเกียร์ ข้างนี้เข้าไม่ได้ก็ไปไงไปอย่างเงี้ยไปอย่างเงี้ยมันไม่ได้อ่ะมันเจ็บอ่ะ
แล้ว
ลินก็เลยตัดสินใจว่าจะนอนบ้านเจสักคืนนึงแล้วก็พรุ่งนี้เช้าเจค่อยไปส่งลินนะ
เอ่อ นอนคนเดียว
คนเดียวสิเจ
อ๋อ
บ้าเหรอ
อ่าอ่าอ่า
งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตลากลับก่อนนะครับ
ค่ะโอเคค่ะงั้นเดี๋ยวไปส่งค่ะ
ผมกลับก่อนนะครับ
อุ๊ย ค่ะ
เชิญค่ะ
สุดท้ายที่เธอคือความเจ็บช้ำเท่าไร